สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์กโฉมใหม่ให้คุณค่าเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์มายากลครับ
ใช่ค่ะไม่เอาคุณอ้อมกอดยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคะ
สุดยอด ใช่ครับขอดูนะครับ อันนี้เป็นแก้วนะครับ
ค่ะ
แต่ทำมายากลแก้วหายนะครับเป็นไรครับเนี่ย
โอเคค่ะ
คันเหรอครับ
ใช่ค่ะคันค่ะ
โอเค นั่งดีเดี๋ยวค่อยเกาต่อนี่นะครับ ผ้านะครับ ดูนะครับคอยคุณดูดูด้วยนะครับ ผ้านะครับ จะคุมนะครับ คุมไปที่แก้วนี้ครับ คุมนะครับ
โอเคเดี๋ยวหนูจะให้ดู
ดูนะครับ ดึงดึง ดึงดึงดูนะครับ คุมไว้นะครับ เห็นไหมครับ ดึงดึง ดึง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 ดูนะครับ สังเกตนะครับ ดึงมันลอยได้นะครับ ดึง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 ดูนะครับ ดูนะครับดึง
คุณพ่อ
ปึ้งหายไปแล้วครับ
อยู่นี่ไง
ไหนอะ
นี่
ไม่มีหายไปแล้ว
นี่นี่
หายไปแล้ว
นี่ นี่
หายไปแล้ว
นี่ไง มันอยู่ตรงนี้
เออนี่คือความน่ารักนะคะ ขอต้อนรับครอบครัวสายฮาคุณพ่อเอ๊คุณแม่ส้มแล้วก็น้องอ้อมกอดตอนนี้กำลังเป็นที่ชื่นชอบของชาวโซเชียลขณะนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทั้งสามท่าน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เลย
สวัสดีครับพี่สวยค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ค่ะ น้อ
ะ
ครับ
งอ้อมกอดตัวจริงที่เฉลยมุกที่คุณพ่อเตรียมมาทั้งวัน
อ่าอ่าอ่า คือเมื่อสักครู่นี้คือเล่นมายากลกันเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ ผมซ้อมมากะจะถ่ายคลิปเล่นๆเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาคิดว่าเขาก็น่าจะตบมือแล้วตกใจกันไปกับผมอะไรเงี้ย
อ่า
ปรากฏว่า
หมดกัน
เออคุณพ่อเนี่ยซ้อมมาแต่ลืมนัดมุกกับคุณลูก
โป๊ะเลยเออ
ลืมนัดครับ
ค่ะ
เออเฉลยเลย
น่ะ
เห็นเลยใช่ไหมคะ
เออน่ารักน่ารักน้องอ้อมกอดกี่ขวบแล้วคะ
ค่ะ
กี่ขวบคะ
สี่ขวบเอ
สี่ขว บนี่เลย
มาอยู่นี่จ้ะมาอยู่นี่
อ
นี
เขาเขาดูเงียบๆนะแต่ในคลิปนี่ดูแบบ
่ ค่ะ เอ
น่ารักน่ารักดูมีความทะเลนอยู่นะ
อ อ่า
<laughs>
แต่ครั้งนี้เออสงสัยเช้าเออสงสัยอาจจะยังไม่คุ้นกัน
นี่เช้าอยู่ไง นะคะ อืม
ไม่เป็นไรให้น้องเดี๋ยวมา
คือภาพ
ให้ก่อนดู
คุยกับคุณพ่อคุณ
ที่ชาว
ในจอ
แม่
โซเชียลได้เห็นความน่ารักอย่างเงี้ยเป็นเป็นธรรมชาติของครอบครัว
เนี่ยในจอไหม
ธรรมชาติของเขาใช่
นี้ ใช่ไหมคะ
ธรรมชาติครับ มันจะมีอีกบางมุมเลยครับที่ที่เอากล้องมาแล้วถ่ายไม่ทันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วหยิบกล้องมาแล้วเขาเห็นว่ามีกล้องบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันมีอีกหลายมุมที่
เขาก็จะไม่ยอมให้ถ่ายละ
อืม
ที่นี่เลยครับ
คือมันดูแบบมุกสดมากเลยอ่ะเพราะไม่ได้เตรียมกันอ่ะนะคะอืม
ใช่ใช่ เออ ตอนแรกก็ก็ติดตามอยู่คลิปเมื่อสักครู่นี้เราว่าเอาแล้วเอาแล้วอ่ะคนเฉลยอยู่นี่
ค่ะ เออ ค่ะ นี่เลยนะคะ
เรามีคลิปอีกไหมคะคืออยาก
เออมีอีก
พ่อหยิบให้พ่อหยิบให้อ่ะหยิบหนูหยิบเองก็ได้ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นคลิปอีกใครที่บอกว่าเห็น
อ่ะหล่นอ่ะ
ค่ะ
แค่บางคลิปเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราคลิปเรามีคลิปมาโชว์อีก
อ่า ค่ะ
คุณขาอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นคะคุณพ่อ
ดีก็ได้
นี่เลย
ขา
อ๋อ
อ้อมกอดที่ทำอะไรลูก
อัน อันนี้
อันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่าคะ
อันนี้ อันนี้เขาผมก็ซื้อสีมาให้เขาเล่นตามตามตามภาษานะครับ แล้วเขาก็เอามาละเลงกับ
ค่ะ
กับกล่องกระดาษ
กระดาษ
เออ
ถามจริงๆคุณพ่อใจแรกที่ซื้อสีให้คุณลูกเนี่ย
อืม
เออกะให้คุณลูกละเลงตรงไหนคะ
กะให้เขาทากำแพงที่คิดไปนะครับ
อ่
ค่ะ
กำแพงบ้านเพราะว่าผมอยากจะให้กำแพงที่เขาอยู่ในห้องนี้อยากจะให้ใน
า ค่ะ
เออ
กำแพงเนี่ยเป็นโซนของเขาครับจะทำอะไรก็ได้
อยากทำอะไรก็ได
แต่ว่าวัน
้
แล้วอ้อมกอดทำอะไรเนี่ยอุ้ย
นั้นที่เขาเห็นอยู่เรื่องคุณแม่เนี่ยผมก็ เดินเข้าไปแล้วเขาก็ขอทาหน้า
ค่ะ
เอาขาขอทนะเรา
เออ
ใบหน้าคุณพ่อเลยกลายเป็นกำแพงไป
ก็แอบก็แอบ ก็แอบตั้งกล้องไว้เลย
เออ
แบบนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรคะเปิดคอนเสิร์ตกันเหรอคะ
อันนี้ทำอะไรลูก
อันนี้เป็นโซนมุมหนึ่งในห้องนอนครับตรงผ้าม่านหน้าต่างครับก็ก็จะร้องเพลงอย่างเงี้ยครับเพราะเราจะมีเครื่องดนตรีอยู่ในห้องนอนนะครับเราก็จะจัดอย่างเงี้ยครับทุกคืนก่อนนอน
ค่ะ
ทุกคืน
บางคืนอ่าโดยโดยเฉลี่ยครับ
ว้าว
อืม
เกือบทุกคืนครับ
ค่ะ
ชอบร้องเพลงไหมคะ
แล้วไม่ใช่เพลงแบบวัยรุ่นนะเพลงเพื่อชีวิตนะ
อืม
เออ
จ๊ะที่อ้อมกอดร้องนี่
เออ
เพลงนี้ผมจะบอกเขาว่าผมจะชอบร้องให้พี่หมาที่บ้านฟัง
เลย นะ
เออ
แล้วเขาก็จะบอกว่าอยากฟังเพลงที่ร้องให้พี่หมาฟัง
ค่ะ
อ๋อพี่ได้ฟังแล้วว่าหนูไม่ได้ฟังได้ยังไงอ่ะคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
ต้องร้องให้หนูฟังด้วย
แล้วเขา
ร้องได้
เออ
ก็เลยก็เลยพยายามต่อเพลงกับเขานะครับ
ร้องได้ไหมคะ
ค่ะ
แล้วไมโครโฟนเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยเขาจะไม่ออกเสียง
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
อืม
ต้องมีไมโครโฟนเขาก็ไปขนมาจากอีกห้องนึงครับเอามาตั้งให้ผม
อ่ะต้องให้สมจริงต้องให้สมจริง
ต้องสมจริง
เออ
อันนี้เพลงอะไร
นี่เลยพี่หมาที่บ้านชื่ออะไรเอ่ย
เจ้าน้องเอ๋ยใช่ไหม ชื่ออะไรคะที่ชอบฟังอ่ะ
มีพี่อะไรมั่งลูก
ชื่ออะไรนะ
มีพี่อะไรมั่ง
เออ
ชื่อชื่อชื่อพี่จ๊าบ
พี่จ๊าบโอ
พี่จ๋า
ชื่อพี่จ๊าบ
้พี่หมาชื่อจ๊าบมากเลยสมชื่อเลยนะคะ
เออ ตอนนี้เนี่ยเขามีแฟนคลับเยอะมากอ้อมกอดรู้ไหมคะว่ามีแฟนคลับเยอะมากเลยค่ะรู้ไหม
อืม
รู้ไหมคะ
คะมีคนชอบหนูเยอะมากเลยค่ะเออ
เออ
เออเดี๋ยวก่อน
รู้ไหมลูก
เนี่ยเอาก่อนดูสิ
อาจจะเช้าไปยังไม่ได้ไข
เอาก่อนดูเอา
เออ
ลาน
ก่อนดู
เออ
เออ
เห็นปะ
โอ้ไม่ไม่รู้ทำไงอ่ะดังแล้วอ่ะเออ
เออ
มันอาจจะแปลกที่ครับ
คือพี่จะคุยกับหนูพี่อาจจะต้องแบบเออใช้เวลาหน่อยเพราะหนูเป็นเน็ตไอดอลแล้วเงี้ย
อุ้ยใครอะใครอะ
นี่เลย เน็ตไอดอล
เออ
แก้มบวม
วัยสี่ขวบ
เอ้ย
เลย
ใครสวยจังเลย
เออใครอะ
นวดหน้าโชว์สิคะ
อุ้ย นวดหน้านวดหน้าเอา
เออ
เออ
ก่อนทำหน้าบูดิ
เออ
โอ้ยเลยนะคะอย่างที่บอกเราเห็นในคลิปแล้วก็เวลาอยู่บ้านเนี่ยน้องก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกไหมคะคุณแม่อืมอย่างนี้เลย
กล้าค่ะกล้าอยู่ในบ้านนี่แบบว่า
ค่ะ
พื้นที่ของเขาเลยอะใครมานี่แบบต้อนรับหมดเลย
ค่ะ อื
อ๋อ
มนี่เลย
คือถ้าเราไปบ้านเขาเราอาจจะได้
ใช่
ค่ะ
เห็นเห็นเขาแสดงออกเพราะเหมื่อนเป็นถิ่น
ใช เป็นถิ่นเขาอาณาจักร
ถิ่นของอ้อมกอด
เออ
เขาอ่า
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อ้อมกอดมาเยือนถิ่นห้าเช้าอาจจะยัง
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่คุ้นชิน
จริงค่ะ
นิ่งๆเงียบ
อย่าว่าแต่อ้อมกอดสี่ขวบเลยแขกรับเชิญเราบางท่านบอกว่ามือเย็นมากพูดมาหลาย
อืม
ๆเออเออ
ที่ก็ก็มีเหมือนกันพิธีกรก็ยังเย็นในบางครั้งเลยนะคะแล้วก็ทราบมาทีมงานเมาส์มาบอกว่าตอนที่คุณแม่ตั้งท้องน้องอ้อมกอดเนี่ยคุณพ่อชอบร้องเพลงให้ฟังตั้งแต่
ใช่
ใช่
อยู่ในท้อง
ใช่ค่ะ
นะคะ
อ๋อครับ
เป็นเพลงอะไรอะคะที่ร้องให้ฟังบ่อย
ก็ มันจะมีอยู่สองเพลงแต่เพลงหนึ่งในสองนั่นคือเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเอง
ๆ
อืม
ชื่อชื่อเพลงว่า
อืม
อืม
อะไรเอ่ยไม่เคยเจอแต่แต่โคตรคิดถึงเลย
เอ้
อืม
ก็ก็ร้องเพลงอย่างเงี้ยให้เขาฟัง
ย ค่ะ
ร้องไปเรื่อยๆตั้งแต่เขาท้องในแม่เขาตั้งแต่
ลองได้ปะ
เอาก่อนร้องได้ปะ
สี่เดือนในท้องมั้งครับ
ค่ะ
จนเขาคลอดออกมาผมก็จะอุ้มเขาแล้วก็กล่อมร้องเพลงนี้ให้เขาฟัง
ว้
อืม
ค่ะ
จนวันหนึ่งเนี่ยเล่นกีตาร์ร้องอยู่ดีๆ
าว
อืม
เขาร้องตามได้
เขาร้องตามได้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
ร้องได้เลย
ทั้ง
เรื่องเรื่อง
อาจจะแบบ
เพลง
นี้เป็นเรื่องที่แบบ
คลอคลอแบบ
เออเออเออ
อืม
ร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะค่ะ
คืออืม
ก็ก็ก็แปลกครับ
อืม
มันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ
ก็
ใช่ใช่
นะคะเออความเชื่อม
ฟังมาตั้งแต่ในท้อง
เพราะว่าคุณแม่คุณแม่ไม่ชอบฟังโมซาร์ทอะไรเลยครับคุณแม่ชอบฟัง
โยง ค่ะ
อ๋อคุณแม่ไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบค่ะ
ชอบฟังอะไรกีตาร์บรรเลงบ้านบนดอยของพี่จรัญอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ เออ เออเออเออ เนาะมันแบบได้ feel กว่าอะไรแบบนี้
เอาก่อนร้องได้ไหมคะร้องโชว์ได้ไหมคะ
เออ ลองได้ไหมคะเอาไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมไม่เอา
เออได
ยังเขินอยู่
เหรอ
้
สำหรับชื่อของน้องน้องอ้อมกอดชื่อน่ารักมาก
ค่ะ
อืม
คือใครตั้งคะ
คือมันมาจากที่เราอยากได้ชื่อลูกที่เป็นไทยๆมากๆนะครับ
ไท
อืมอืม
ที่ที่
ย
ที่ฟังแล้วไม่ต้องไปแปลเลยว่ามันแปลว่าอะไร
ค่ะ
ๆ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ามีอยากได้ชื่อว่ากอดคำเดียว
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อน้องกอด
แต่ว่าแต่ว่าคุณแม่เป็นใหญ่ครับแม่ว่าถ้าเป็นกอดคำเดียวเนี่ยมันห้วนไป
<laughs> มันห้วนไป
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึง
ควรจะมีสองพยางค์ตามเทรนด์นะฮะ
อ่
อืมตามเทรน
คุณแม่
า
ด์ตามเทรนด์หน่อย
ก็เลยให้คำว่าอ้อมมาคำหนึ่งเป็น
อืม
อืมก็เลยกลายเป็นอ้อมกอด
อ้อมกอด
เอ
เออน่ารัก
ใช่ไหมคะ
อ
มีความเป็นไทยแล้วก็แบบ
ใช่
แบบฟังแล้วก็
บ่งบอกความหมายที่ดี
ฟังแล้วอบอุ่นนะ
อธิบายชัดเจนด้วยคำพูดมันเอง
อืม
เออฟัง
ครับว่าแปล
ค่ะ
แล้วอบอุ่นมาก
ว่าอะไร
อืมอย่างนี้เลย
คือสี่ขวบน้องเห็นเห็นเริ่มเห็นแววของน้องหรือยังคะว่าน้องชอบด้านไหนถนัดด้านไหนเป็นพิเศษ
เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแบบว่าตามช่วงอายุตามวัยของเขาอะค่ะบางทีเขาไปเจอไปเจออย่างนี้มาเขาบอกเออเขาอยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
ก็แบบมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้แบบยังเจาะจงยังไม่มี
อย่างล่าสุดเดือนที่แล้วอยากเป็นเอลซ่าอยู่เลย
ค่ะ ค
อ่า
ว้
่ะ
เออ
าว
แล้วก็อยากเป็นนางเงือก
อยากเป็นนางเงือก
เออ
ใช่
แล้วก็
นางเงือกต้องร้องเพลงเก่งๆนะคะ
จะมีจะมีชอบรำบ้างใน
อืม
ชอบ
อืม
บางครั้ง
รำ
รำ
ชอบรำ
ชอบ
โอ้
รำ
ด้วย
รำ
อ่ะเขา
เออ
ไทย
ชอบเขาชอบหลายแนวนะ
โอ้ไหนไหนสอนโอ้บัลเล่ต์ก็ได้
อ่าบัลเล่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หลาย
บัลเล่ต์
อีกโอ
อย่างได้
ก็ได้
้
แล้วแต่เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ยังไม่อาจจะยังไม่ชัดเจนมากครับ
ชอบอะไรมากที่สุดคะลูก
ค่ะ
เด็กนะฮะ
ชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
ตอบเลยค่ะ
ระหว่างรำกับเต้นชอบอะไรคะ
อืม
ชอบลำแล้วก็เต้น
ชอบทั้งรำทั้ง
โอเคชอบสอง
ชอบ
เต้นโอ้โห
อย่างเลย
เออชอบทั้งรำทั้งเต้น
เขาอาจจะแบบ
อ่า
ควบคู่ไปนะมีความสองสามารถสองอย่างนี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ช่างปั้นเนาะดูโอ้จุ๋มจิ๋มลูก
ใช่ คือน่ารัก
อืม
อ้อมกอดวันนี้พาเพื่อนมาด้วยเหรอคะไหนโชว์เพื่อนให้ดู
อ่าไหนไหนดูดิ
อ่าเพื่อน
ได้ไหมคะ
โชว์โชว์
เพิ่งได้
ไหนโชว์
หน่อยค่ะ
มาเมื่อเช้าเลยอันนี้ชื่ออะไรคะ
เพื่อนให้ดูได้ไหมคะ เพื่อนในมือชื่อ
แล้วหนูตั้งชื่อว่าอะไรคะที่หนูตั้งชื่ออะ L O L เห รอคะ
L O L เหรอคะ
L O L
L O L
อืม
เสียงหัวเราะอย่างเงี้ยเหรอคะเน
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าเพราะ
อะ
ตุ๊กตา
อ๋อ
ว่าเพราะว่าเมื่อเช้าเลยครับเมื่อเช้าเพิ่งได้มาเนี่ย
อืม
เขาตั้งชื่อว่าน้องพฤหัส
น้องพฤหัส
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้วันพฤหัส
อ๋อได้มาวันพฤหัส
โอ้
ตั้งชื่อน้องพฤหัสเมื่อเช้าตั้งชื่อนี้มาครับตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนละ
ค่ะ จินตนาการเนาะคะ
ค่ะ
อืม
คือยุคนี้เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นยุคเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้ายุค
อ่า
ค่ะ
นี้คุณพ่อคุณแม่ต้องทำหน้าที่เป็นเพื่อนกับลูกด้วย
ใช่ใช่
ใช่
นะคะคุณ
ค่ะ
ครับ
พ่อคุณแม่มีแนวทางในการเลี้ยงน้องอ้อมกอดยังไงบ้างเอ่ย
แนวทางในการเรียนก็คือปล่อยเขาตามอิสระอะค่ะตามวัยของเขาก็คือแล้วแต่ว่าเขาเลือกอยากจะทำอะไรแต่ว่าอยู่ในขอบเขตที่เรากำหนดแล้วก็เราสามารถแบบควบคุมเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยเขาตามสบายเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
อือหือ
ให้อิสระอืม
เวลาออกไปข้างนอกอ่ะ มีที่จะแบบร้องอยากได้ของเล่นหรืออยากเล่นของเล่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อืม
เท่าที่ผ่านมายังไม่เคย
ค่ะ
ไม่ม
เจอร้องงอีแงแบบว่า control ไม่ได้นะครับมีแบบว่างองแงอยากเล่นม้าหมุน
ค่ะ อืม
อยากเล่น
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยากเล่น
ม้าหมุน
แต่
ค่ะ
ม้าหมุนอยากเล่นตู้หยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเราจะบอกเขาว่า ให้เขาเล่นได้ครับให้
ค่ะ
อืม
เล่นได้แต่เขาต้องรออาจจะรอกินข้าวเสร็จหรือรอ
ค่ะ โอ้
อ่า
เดินห้างเสร็จก่อน
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูถึงจะได้เล่นนะเ
อ่า
โอ
ขาเลยมีเขาโอเคเขาต้องรอเขาต้อง
้
เขา
รอ
ค่ะ
เขารู้จักการรอ
แค่นั้นโอเคเลย
อืม
ใช่ครับก็ทำอย่าง
ใช่
อืมอ๋อ
เงี้ยไปเรื่อยๆครับเราไม่ได้กะจะปลูกฝังอะไรมากมายนะครับเราแค่อยากให้เขารอจริงๆอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าป้าป้าหนูเก่งไหมหนูรอได้
อ่
อ่
ค่ะ
เขา
า
โอ้
ก็จะภูมิใจในตัวเขาเองครับว่าเขารอได้
า
แต่ว่าถ้าแบบ
เขารู้จักเหตุผลอืมค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบไปร้องจะเอานู่นเอานี่ลงไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อืม
ไม่ไม่ไม่เคยเจอครับ
อ๋อยังไม่มี
นั่งนั่งนั่งดิ้นร้องเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
โอ้น่ารักอ่ะน่ารัก
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ดีจังเลยคือดูครบมีความเป็นผู้ใหญ่มากมาตรงเนี้ยยังไม่ร้องสักแอะ
ใช่ ใช่
ไม่งอแง
อืมไม่งอแงอะค่ะ
ถึงแม้จะยังไม่
อืม
จะเขิน
คุ้นชินและยังไม่คุยกับเราก็ตาม
อืมอืมอืม
<laughs>
แต่น้องก็จะแอบมองจอแอบมองตัวเอง
อ่า
ชอบครับเขาเขาชอบเขา
อยู่เรื่อย
เออ
ชอบดูพวกจอพวก
ๆชอบมองที่เห็นตัวเอง
เนาะคะ
กล้องครับ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับใช่
อืม
ฮัลโหลทักทายแฟนคลับหน่อยไหมคะ
นี่เลย bye bye โบกมือ
ว้าว
bye bye
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันอันนี้
ใครเอ่ย
อันนี้ทำอะไรอยู่คะอ้อมกอดขา
อ่าบอกเลย
หนูเป็นอะไรอะคะ
ทำอะไรลูก
เป็นคุณหมอปะคะ
อะไรเนี่ย
ใช่ไหมคะ รักษาคุณพ่อเหรอคะ
อะไรเนี่ย
อืมอะไรอ่ะ
อันนี้ผมผมแกล้งป่วยเขาเป็นหมอรักษาหน้าครับ
เอาเป็นหมอรักษาหน้า
วิธีการรักษาคือถ้าเกิดเจ็บเนี่ยเขาจะจุ๊บ
อย่าร้อง
อ่า
ผมก็เจ็บทั้งคลิปเลย
ชอบร้อง
ก็เลยเจ็บทั้งคลิปเลย
เออ
อ๋อมีการถามว่าแบบชอบร้องอยู่ได้
ค่ะ เอ
ใช่ฮะ
เออบอกคุณพ่อ
อ มีดูคนไข้ อันนี้กดสิวเป่าสิวนี่
เอออ่ะจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเออ
อ่าคุณพ่อเป็นสิว
เรื่องนะ
เออ
เจ็บหน้าผากจุ๊บไปเรื่อย
เพื่อคุณหมอต้องหอมและทำ
ค่ะ
ๆน่ารักน่ารักมาก
อืมอย่าเจ็บเรื่อยนะ
คือตอน ใช่
นี่คือคำพูดที่บอกคุณพ่อ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยมีคนชื่นชอบน้องอ้อมกอดมากติดตาม
ค่ะ
อืม
คลิปเยอะมาก
ค่ะ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ติดตามหน่อยค่ะ
อืม
โอ้ยขอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยเพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมามาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแค่แค่อยากจะจะเล่าให้เพื่อนๆใน Facebook ที่ไม่กี่คนตอนแรกให้เห็นว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูน้องครับก็ยินดีมาเลี้ยงน้องไปด้วยกันครับดูเขาโตไปด้วยกันพร้อมๆเราครับ
นี่
ค่ะเนาะเห็นพัฒนาการอืม
คือแฟนคลับบอกว่าขออย่างเดียว ขอให้ทำคลิปของน้องออกมา
อืม
ค่ะ
เรื่อยๆเพราะบางคนดูตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะ
ได้เลยค่ะ อุ๊ย
อ๋อ
แล้วเราก็ติดตามอยากเห็นพัฒนาการของน้องไปเรื่อยๆอยากเห็น
ใครอ่ะ อุ๊ยใครอ่ะ ใครในกล้อง
ใช่
ความอารมณ์ดีของครอบครัวนี้
นะคะ
เดี๋ยว
อืม
ห้าเช้าเมาท์ใหญ่เองก็จะรอติดตามคลิปต่อไปอย่าง
นวดหน้าสิลูกนวดหน้าสิ
ค่ะ
เช่นกัน น่ารักทั้งครอบครัวแบบนี้มอบเลยนะคะ นมไทยเดนมาร์กสูตรแลคโตสฟรีค่ะ
ค่ะ
ดื่มได้ทั้งครอบครัวเลย
ว้าวขอบคุณครับ
ค
ค่ะ นี่
ขอ่บคุณ
ะ
เลย
ค่ะเอากอดถือลูก
จะบอกว่า สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา
ถือไหมนะคะไม่หนักเลยค่ะ
ไม่อะไม่หนักเลยอ่ะ
คุณแม่เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนสวัสดีค่ะ
อ้าว รุ่นพี่ของคุณ
เอาเมื่อกี้คุยกันเออเออเออ
โรงเรียนอะไรคะคุณนะ
เรียบร้อยสตรีวิทย์ค่ะเออ
เอออุ้ยนี่สาวสตรีวิทย์สวยนะ
ก็จะสวยแบบนี้แหละเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
หมดเวลานะคะวันนี้
หมดเวลาช่วงนี้
ขอบคุณขอบคุณค่ะครอบครัวสายฮานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มากๆ
คุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
พ่อ
ค่ะ
มากๆครับขอบคุ
เอกนะคะคุณแม่
ะ
ณครับขอบคุณ
ค่ะ
ส้มและน้องอ้อมกอดนี่เลย
มากๆเลยครับ ขอบคุณค่ะสวยๆหนึ่งทีค่ะ
ติดตามครอบครัวนี้ได้ที่
บ๊ายบายค่ะ
Facebook ชื่อว่าอ้อมกอดนะคะช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าจะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องลูก
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
พาไปดูเมนู
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายกล้อง
ง่ายๆอร่อยด้วยกับไทยเดนมาร์กค่ะ
บ๊ายบายค่ะนี่กล้องนี้ลูกอ้อมกอดกล้องนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้อง